เวลาเรามีข้อมูล Point Cloud อะแล้วก็เราประมวลผลเป็นรูปแบบ Point Cloud จากโปรแกรมก็ช่าง หรือว่าจาก LiDAR เราอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะเปิดดูข้อมูลแล้วก็เราจะวัดระยะในแต่ละ point เนี่ยมันมี point มหาศาลเลยเนี่ย เราจะเปิดได้ยังไง ไอ้นี้เขาเรียกว่าตัว Pro Tree นะครับ ซึ่งมันจะมี library ที่มันสามารถอ่านตัว Point Cloud เนี่ยครับ เป็น Web View ได้นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเขียนโค้ดแล้วก็ให้มันแสดงได้นะครับ จากงานตัวอย่างนะครับ ผมจะลองเปิดเครื่องมือนะครับ ว่ามันจะแสดงข้อมูลอะไรได้บ้าง นี่นะครับ มุมนี้ นี่ครับ อันแรกก็คือ point budget เราสามารถตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันดูว่ารายละเอียดเนี่ยมันเยอะหรือน้อยเนี่ยครับ ตัว point นะครับเนี่ยมันเยอะหรือน้อย ตัวเนี้ยถ้า point ยิ่งเยอะเนี่ย ตัวยิ่งตัว budget ตัวเนี้ยสูงนะครับเนี่ยจะสังเกตว่ารายละเอียดตรงนี้จะเพิ่มขึ้น จะมีการ render แล้วก็ตัวขนาดพิกเซลจะเล็กลงนะครับ แล้วก็ทรวดทรงเนี่ยจะดูชัดเจนรูปร่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ เครื่องมือต่อมาก็จะเป็นเครื่องมือ measurement นะครับ ก็คือสามารถรังวัดได้นะครับ นี้จะสามารถวัดขนาดแล้วก็ระยะจากข้อมูล Point Cloud ได้นะครับ ก็จะเห็นค่าพิกัดแล้วก็ค่าระดับนะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะในรูปแบบของตัวระยะตัวลายนะครับเห็นไหมครับ ก็ในลักษณะที่เราเปิดนะครับ ก็จะสามารถดูภาพรวมได้นะครับ ก็จะเห็นตัวนี้ผมไม่ได้บินโดรนนะครับ ตัวนี้ผมใช้ภาคพื้นอย่างเดียวนะครับ ในการเก็บข้อมูล ทีนี้ถ้าเราจะซูมไปเนี่ยใช้วิธีการดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ ในจุดที่เราสนใจนะครับ เห็นไหมครับก็จะเห็นต้นไม้เห็นทรวดทรงศาลานะครับ อาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ในลักษณะงาน topo หรือว่าสำรวจเพื่อการออกแบบเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ถึงขั้นทำ Smart City นะครับ ที่จะต้องใช้ตัว Texture ที่มีความละเอียดสูง กับต้นทุนที่ต้องสูงตามด้วยนะครับ